สังคมกับ กับโลกภายนอกได้บ้างแล้ว
อืม
ใช่ไหมเราก็เริ่มเดินทาง
ครับ
อันดับแรกก็เดินทางในภูมิภาคเรานี่แหละ
ครับ
ใกล้ๆเราไปมาเลก่อน
ครับ
ไปมาเลแล้วก็ พออินโดจัดงานเราก็ไปร่วมกันที่อินโด
ครับ
ฟิลิปปินส์จัดก็ไปร่วมกันที่ฟิลิปปินส์
ครับ
แล้วก็ ในในในวงการบอนไซในภูมิภาคเราเนี่ย
ครับ
หลักจริงๆเนี่ย คือไต้หวัน
อ๋อ
ไต้หวันเนี่ย เขาอพยพมาจากจีน
ครับ
เขาเอาศิลปะของจีนเนี่ยเข้ามา ในขณะซึ่งจีนตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยไม่ได้พัฒนาอะไรที่เกี่ยวกับบอนไซเลย
ครับ
ไต้หวันเนี่ยพัฒนาต่อเนื่อง
อืม
พัฒนาไปพร้อมๆกับประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ขนาดที่เขาเล่นเนี่ยมันต่างกัน เพราะว่าไต้หวันเนี่ย เป็นเมืองที่ คาบเกี่ยว กึ่งๆเล่นได้ทั้งไม้เมืองหนาวและ
อะฮะ
ไม้เมืองร้อน
ครับ
ซึ่งในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ย มีแต่ไม้เมืองหนาวไม่มีเมืองร้อนเลย
ครับ อะฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นไม้ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาถึงนิยมเล่นไม้ไซส์เล็กๆกัน เพราะเขาเลือกไม้เมืองหนาวที่
อืม
ที่ใบเล็กๆต้นเล็กๆเนี่ย
ครับ ครับ
มาเล่นเป็นบอนไซได้และก็ทำได้ดี
ครับ
เพราะเขาพัฒนาต่อเนื่อง
ครับ
ส่วน ที่ไต้หวันเนี่ย เขาก็พัฒนาต่อเนื่องเหมือนกันแต่เขาพัฒนาเป็นสองส่วน
อะฮะ
ไต้หวันด้านบนคือไทเป
ครับ
เล่นไม้กึ่งเมืองหนาวผสมไม้เมืองร้อนบ้างนิดหน่อย
อืมอืม อ๋อ
แต่ทางใต้ทางเกาสง ไม้เมืองร้อนล้วนๆเลย
ไม้เมืองร้อนทั้งล้วนเลย
ใช่ไหม เราก็มีโอกาสไปเยี่ยมที่ไต้หวัน
ครับ
พอไปเยี่ยมเนี่ยโอ้โหครั้งแรกเนี่ยเราตื่นตาตื่นใจมาก
<chuckles> ทำไมครับ
เพราะว่าโอ้โหมันเป็นไม้ ในจินตนาการของเราเลย
อะฮะ
ใช่ไหมซึ่งไม้เนี่ยเป็นไม้เมืองร้อน
ครับ อะฮะ
ขนาดใหญ่อย่างที่เราชอบ
อะฮะ ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้ววิธีการสร้างของเขาเนี่ย
เหมือนกันเลย
เออเขาสร้างแบบจอนากะเหมือนกันเลยหนึ่งสองสามเหมือนกัน
อา ซึ่งมันเป็นไม้ที่จบสมบูรณ์แล้วในจินตนาการเรา
ไปไปแล้วแล้วเป็นไม้ที่สมบูรณ์มีอายุ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ อะฮะ
เพราะเขาทำทำมาก่อนเรา
ครับ
นาน
ครับ
ใช่ไหมก็ดูแล้วโอ้โหตื่นตาตื่นใจก็เลย
เหมือนเหมือนไปเห็นต้นจบในใจเราอะนะ <chuckles>
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนกับเป็นไม้ในจินตนาการเราอ่ะเราเราวาดภาพว่ายังไงปุ๊บโอ้โห
ใช่ครับ อา ใช่
คราวนี้ได้มาดูถูกของจริงแล้ว
<chuckles> อยู่อยู่กับเรานี่เป็นตอ แต่ไปนู่นไปเจอต้นจบจริง
ใช่
ๆ ในจินตนาการที่เราจะสร้างแบบนี้อ๋อ
ใช่ใช่ เออก็เลยชอบมาก
ครับ
ชอบมากก็
อะฮะ
สั่งส่วนใหญ่เอาเข้ามาจากไต้หวัน
อื ม อ๋อ ครับ
เหมือนกับเหมือนกับเป็นเป็นไม้ครูเรา
ครับ
ใช่ไหมแต่ผมก็ทำพลาดไปเยอะนะ
อืม ทำไมอะครับ?
เรื่องสายพันธุ์ไม้เนี่ย
เพราะว่า
โอ้ยเพราะว่ามันมีไม้หลายสายพันธุ์ซึ่ง ซึ่งมันจะต้องมีอากาศเย็นบ้าง
อ๋อ
กระทบบ้าง แต่เราไม่รู้อ่ะเออเราไม่รู้
อืม เราไม่รู้ อา ใช่ครับ อืม
จริงๆ แม้แต่จูนิเปอร์เนี่ยนะ
ครับ
ก็ก็ยังต้องปรับตัวมาก
อืม
ทั้งๆที่จูนิเปอร์อยู่ได้ทั้งเย็นและอยู่ได้ทั้งร้อน
ครับ
แต่ต้นที่เติบโตในบริเวณอากาศเย็นเนี่ย
ครับ
เมื่อเสร็จสมสมบูรณ์แล้วเนี่ย เราเอาเข้ามาปลูกในอากาศร้อนเนี่ย บางต้นมันทนไม่ได้
ปรับตัวไม่ได้
ทนไม่ได้
ทนไม่ได้ อืม ก็มีเสียหายเยอะใช่ไหมครับ?
เสียหายเยอะ
อืม
บัณฑิตแดง โอ้โห เป็นไม้ที่สวยมาก
ครับ
ออกลูกมาแดงแป๊ดเลยทั้งต้น
อืม ครับ
เป็นไม้เมืองร้อน แต่พอเอาเข้ามามีปัญหา
สภาพภูมิอากาศ
เออ แล้วต้นอะไรอีกนะต้นอะไรที่มันลายๆ
หลายๆตัว
เป็น เป็นไม้ ไม้ ไม้ไต้หวันเนี่ยแหละ แต่ต้น ต้น ต้นมันน่ะสวยมากเลย เปลือกเปลือกอะไรลายพร้อยเลย
อา ครับ
สวยมากเลย ต้นนั้นก็ ก็เอามาก็ปลูกไม่ได้
เลี้ยงไม่ได้อืม
เลี้ยงไม่ได้ เนี่ย ลองผิดลองถูกไปตั้งเยอะแยะ
<chuckles>
ใช่ไหม
ครับ
จนกระทั่งเรา เราเริ่มจับจุดได้ ว่า เออ สายพันธุ์ไหนที่มันเหมาะกับเราจริงๆ
ครับ
ก็เริ่มทยอยเอาเข้ามา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุณมนตรีก็ยังอนุรักษ์สายพันธุ์ไทยของเราอยู่หลายเยอะเหมือนกันนะครับ
อ่าใช่ฮะ
ครับ
ไม้สายพันธุ์ไทยก็ ก็มีดีเยอะนะ
ใช่ครับ ผมเห็น อ่า ที่สวนคุณมนตรีเนี่ยมีสายพันธุ์ไทยของเราเป็นไม้ดั้งเดิมของประเทศเราเนี่ยสวยๆเยอะมาก
เยอะ นะ
อย่างที่ เอ่อ ลงสวยๆตอนนั้นก็มีไกลใบแดง
อ่า โพไซไกกลางเนี่ย
ใช่ครับ มะขามอะไรพวกนี้
มะขาม มันเป็นไม้พื้นเมืองของเราแต่ว่ามันต้องศึกษาดีๆเพราะว่าไม้
ครับ อืม
ไม้ทุกประเภทเนี่ยมันมีจุดอ่อนเหมือนกัน
ครับ อะฮะ
ใช่ไหม
ครับ
อย่างต้นโพเนี่ย
ครับ
คนเขาไม่เล่นกัน
ครับ
เขาบอกโอ้โหมันโตไว
อะฮะ
ไม่สวย
ครับ
ลองดูใหม่สิ ผม ผมทำไม้โพเนี่ยนะ
อะฮะ
ทำให้เต็มฟอร์มก่อน
ครับ
แล้วผมเสียบด้วยโพด่าง
อืม อา
ทำเสร็จแล้ว
ครับ
โอ้โห ออกมา
สวยมาก
สวยมากเลย สว่างทั้งต้น
สว่าง เดี๋ยวมีโอกาสเข้าไปชม
ไปชมแล้วลองไปถ่ายต้นนั้นดู
ครับผม ครับผม เดี๋ยวนี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้คือประวัติคร่าวๆครับ แล้ว เอ่อ เรื่องของการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศในวงการและวงการบอนไซเนี่ย คุณมนตรีมี มีส่วนสำคัญอะไรบ้างครับที่ เอ่อ ไปติดต่อกับกลุ่มภายนอก นอกจากที่ช่วงแรกที่คุณมนตรีบอกว่าเรา เราเล่นเฉพาะในประเทศไทยเรา แล้วเราเริ่มออกไปข้างนอก ไปรู้จักคนข้างนอก
ครับ
ครับ เป็นยังไงครับ ลองเล่าบรรยากาศ
พอเราเดินทางบ่อยๆเข้าเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดความคุ้นเคยกัน
ครับ
พรรคพวกเขาก็ชวนกันบอกว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามาก่อตั้งเป็น เป็นกลุ่ม กลุ่ม คนเล่นไม้เนี่ย ในกลุ่มประเทศของ เอเชียแปซิฟิก
อ๋อเหรอครับ
ดีไหมเออ ผมก็บอกเอาเลยไม่เป็นไรเรายินดีร่วม
ครับ
ใช่ไหม ก็เลยรวบรวมได้ทั้งหมดเจ็ดประเทศ
ครับมี
มี มีประเทศไทย
ไทยครับ
มาเล
มาเล
สิงคโปร์
ครับสิงคโปร์
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียครับ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ฮะ
ไต้หวัน
ไต้หวัน
แล้วก็อะไรเกาหลี
เกาหลีอ๋อ อ๋อแค่นี้ก่อนใช่ไหมเนี่ยอ๋อครับ
เล่นเจ็ดประเทศ เจ็ดประเทศเนี่ย ก่อตั้งเป็น เอ บี เอฟ เอฟ คือ Asia Pacific Bonsai Friendship Federation
อ่าฮะ ครับ
เหมือนกับเป็น สมาพันธ์
อ่าฮะ
เป็นเป็นสมาพันธ์บอนไซเอเชียแปซิฟิก
อ๋อ
ก่อตั้งขึ้นมาโดยอินโด เขารับเป็นเจ้าภาพ
ครับ
เราก็เลยบอกว่างั้นอินโดเนี่ยคุณเป็นประธานไปเลย
เอาให้โดยประธานไปเลย
อินโดเป็นประธานไปเลย เขาบอกเอ้ยเขาเป็นประธานคนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องผลัดกันเป็นประธานคนละสองปี
<laughs> วนกัน
อ่าวนกันคนละสองปีสองปี
ครับ
เออโอเคก็ตกลง เป็นประธานกันคนละสองปี
อ่าฮะ
ก็เริ่มด้วยอินโดนีเซีย
ครับ
เป็นประธานเขาก็จัดงาน
อ่าฮะสองปีก็จัดครั้งหนึ่ง
อ่าทุกๆสองปีจัดงานครั้งหนึ่ง
อ๋อเข้าใจแล้วครับครับครับ
มาทุกๆสองปีก็มีการจัดงานพอจัดงานเสร็จปุ๊บก็ประเทศที่สองก็ก็จัดต่อไล่ไล่ไล่มาเรื่อย
อืมไล่ไล่ไปเรื่อยๆอ่า
ๆก็ถึงคิวเรา
ครับ
ถึงคิวเรา เราเราก็ทำ
ครับ
เราก็ทำที่สวนหลวง
อ๋อ อ๋อมันมาก็เอาจะเอาเรื่องมันมาคล้องจองกันพอดี
เมื่อเออแต่แต่นี่เมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะ
ครับครับ
สิบห้าปีมาแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
ไวมากครับ
ใช่ไหมเออเราก็ทำที่สวนหลวงเลย
อุ้ยงานใหญ่มากครับ
ฮะเราก็จัดเป็นงานเอเชียแปซิฟิกสวนหลวงโดยมีสมาชิก
งานใหญ่มาก ครับ ต่างประเทศมาร่วม
เมนหลักๆคือเจ็ดประเทศเนี่ยเข้ามาร่วม
ครับมาเข้าร่วมอื
เข้ามาร่วมแล้วก็
มครับ
ก็มีส่วนอื่นจากอเมริกาบ้างจากยุโรปบ้างอะไรมาล้อมล้อมแหลมแหลมนิดๆหน่อยๆก็
ครับอืม ครับ
มาร่วมงานกัน
ครับ
ก็งานก็ก็สำเร็จไปด้วยดี นะ ก็ครั้งนั้นก็โชคดีที่ องค์โสมท่านเสด็จ
ครับ
มาเปิดงานให้เราด้วยซึ่งซึ่งเป็น
อืม เป็น
เป็นเกียรติกับเราอย่างยิ่งเลย
เป็นเกียรติครับ อืม อ๋อนี่คุณท่านคุณมนตรีนะครับนี่เป็นยุคแรกเลยที่ท่าน ก่อตั้งนะครับร่วมก่อตั้ง สมาสมาคมบอนไซนะครับบอนไซไทยแล้วก็ร่วมก่อตั้ง นะครับ
เอเชียแปซิฟิก
เอเชียแปซิฟิกอีกนะครับโอ้ยยิ่งใหญ่มากนะครับนี่ครับเป็นเป็นทางเดินของบอนไซบ้านเราในจาก ยุค อดีตมาถึงยุคปัจจุบันแล้วก็ต้องต่อไปอนาคตนะเพราะว่าเราต้อง เราต้องรู้ว่าที่มาที่ไปนะครับ